อย
สวัสดีครับผมนำเจริญบุรณามวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็2 อาทิตย์กว่าๆบุรณามวยไทย
ซ้อมอยู่ที่ค่าย อยู่ที่
เชียงใหม่
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ก็มีพี่ๆเจริญสุขนำสุข
พวกพี่ๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ 20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
158
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ56 56
มวยสไตล์อะไรครับ
บู
วันนี้เลยต้องมาเจอศิวราชเคยต่อยกับเขาไหม
อย่าง
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ก็
เขามวยสไตล์อะไร
ฝีมือได้
วันนี้มาเจอศิวราชเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์ไป
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิคู่เดียวล่าสุดต่อยไหนไว้
ลังสิต
วันนั้นต่อยใคร
ใจแอน
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก2
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เวท 114
ก็เวทนี้นะวันนี้ก็114เมื่อเช้ามาเป็นชั่งแล้ว
113
ออกมาขันนิดนึงสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมคุมมากี่กิโล
ประมาณ4 โล 5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ40 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
จังหวัดตาก
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากชาว FC จังหวัดตากฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีก่อนครับ โอเค